สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอกาแฟของบริษัทเรานะคะ ว่ามีอยู่กี่ชนิดนะคะ กาแฟของเรามีอยู่ สาม ชนิดนะคะ ชนิดแรกแบบแรกเป็นกาแฟผสมโสม Coffee Plus ซึ่งเป็น original ของเราอยู่แล้วนะคะ มี สอง ไซส์ สอง ขนาดด้วยกันค่ะ ถุงแบบนี้นะคะ ถุงใหญ่แบบนี้บรรจุ แปดสิบสี่ ซองด้านในนะคะ ราคาขาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ ราคาสมาชิก หนึ่งพันแปดสิบเก้า บาทค่ะ ขนาดเล็กนะคะ ราคาขายอยู่ที่ หกร้อยสามสิบแปด บาทนะคะ ราคาสมาชิก ห้าร้อยห้าสิบสาม บาทค่ะ บรรจุด้านใน สี่สิบ ซองนะคะ ช่วยดูแลเกี่ยวเกี่ยวกับพวกไขมันความดันนะคะ เบาหวาน แล้วก็ไขข้อกระดูกนะคะ กรดยูริกนะคะ แบบที่สองของเรานะคะ น้องใหม่เพิ่งออกมาไม่นานเหมือนกันนะคะ เป็นกาแฟผสม คอลลาเจนนะคะ ซึ่งเป็นโสมด้วยแล้วก็คอลลาเจนด้วยนะคะ ตัวนี้ช่วยดูแลเพิ่มเติมขึ้นมาคือดูแลผิวพรรณและก็กระดูกและข้อของเรานะคะ ราคาขายก็ สองร้อยห้าสิบแปด บาทนะคะ ราคาสมาชิก สองร้อยยี่สิบสี่ บาทค่ะ บรรจุทั้งในอยู่ สิบแปด ซองนะคะ และล่าสุดค่ะน้องใหม่ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกาแฟนะคะ กาแฟสดผู้ที่ชื่นชอบดื่มกาแฟสดกาแฟ ทรี in วัน นะคะ ต้องตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ราคา สองร้อยสิบเจ็ด บาท บรรจุ สิบห้า ซองด้านในนะคะ ราคาสมาชิกอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทค่ะ สนใจทักติดต่อมาได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ